จุดเน้นที่ 9 การแก้ปัญหาเด็กและเยาวชนนอกระบบการศึกษาให้กลายเป็นศูนย์ ของโรงเรียนบ้านนาหลวงยางเดี่ยว ทางโรงเรียนได้ดำเนินการลงพื้นที่สำรวจในเขตหมู่บ้านนาหลวง หมู่ที่ 9 และบ้านยางเดี่ยว หมู่ที่ 10 ตามรายชื่อที่ต้นสังกัดนำมาให้ และรายงานในระบบ OBEC Zero Dropout ต่อไป
แล้วเรียนอยู่มไหนแล้วเนี่ยมสองมสามปีนี้เอ้าเรียนไหน เอาดีๆเธออายุเท่าไหร่แล้ว เรียนตั้งเรียนมสามไหม แล้วเรียนอยู่มไหนแล้วเนี่ยมสองมสามปีนี้เอ้าเรียนไหน เอาดีๆเธออายุเท่าไหร่แล้ว เรียนตั้งเรียนมสามไหม แล้วเรียนอยู่มไหนแล้วเนี่ย